กลับเข้ามารอบสองเพราะเมื่อกี้เห็นอีปูนา จะเอ่ยว่ามาซื้อ เอาไปดอง ขอรบมารอบนี้สิท่านว่าไป ปูขายยังไงจ้า ปูข้างไหน
30ใช่ไหมจ๊ะ
สองถุง50บ่ได้บอกเอาสี่ถุง
ค่ะได้
เอาสี่ถุง <laughs> ปูหน้าเฮาได้เนาะ
ค่ะปูนา
ปูจ้าปู
ก็50จ้ะ4 ถุง 100
จ้าเอาดึงเอาเลย
เอาสองถุงแค่นี้แหละค่ะ
สี่ค่ะสี่
โอ้สี่บอกค่ะโอ้ยโอ้ยหูเนาะหู
ซื้อสี่เพิ่นอยากให้ขายสองมั้งนี่
จ้า
ฝนมาแล้วนะจ๊ะ
บ่ได้ยินค่ะบ่ได้อันได้ยินบ่ชัดนะ โอ้ยฝนตกมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
เอ้ยโอ้ย
โอ้มี
ไปแล้วคอยฝนไล่แล้ว เราได้ปูนาเดี๋ยวเราจะไปล้างดองนะ แล้วมันตายยุกยิก แล้วมันก็จะตายยุกยิก เราก็จะล้างมันนะจ๊ะ โอ้โห แค่เทน้ำแล้วน้ำดำปึ๊ดปือเลย เดี๋ยวก่อนนะล้างอีนาก่อนนะ10 กว่าน้ำแล้วได้พี่น้อง มิตรไส้ ปูนาคาเก10 กว่าน้ำ ถ้าใช่ออกไปเมื่อท่าดองก็เสียของนะคะ ก็อยาก พ้นไปสวีเดนเด้ให้มันถือคักถือแน่ เนี่ยต้องเคียงสีแล้วมันก็สิคายออกมา สับเท่ๆน้ำปลาได้เด้อจ้า จะเสบเนาะ เอื่อนตะข่ายตึก สิไปตากปัดสิไปตากของนะจ๊ะ นี่สิไปตากปลาแดกเอ้ยตากหน่อไม้ จ้าเอาสองอันพ่อ อันละ100เนาะสองอัน โอเคได้แล้วตะข่าย ตากก็ได้แล้ว แล้วก็ส่งของ
ผักใส่คือมีเท่านี้
แจ่วฮ้อนนะจ้า
นี่เอาไปแช่หน่อย เด็ดดีๆแล้วเอาไปแช่
อยู่หลังคอนโดว่ามันเน่าแต่ว่ามันบ่ได้มีน้ำ
เดี๋ยวมาเดินลูกเด้อขอเอาจัดการผักออกก่อน
คนไม่กินผักมันก็หลบอยู่
เอามานี่เลย ปล่อยวางกลางเลย
แต่ได้หลายรสผักเฮามันจะได้หอมๆขอเด็ดผักก่อนพี่น้อง ก้อยขมจ้า
กินได้ทั้งหมดกี่นาทีลูก
นาทีกว่า
ขมอีหลี
บ้านไม่กินไว้ก็เขี่ยออก
ใส่เลยใส่เลย
ดูชุดจุหน่อย แต่แสบเด้อ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
น้ำจิ้มเดียวกันมั้ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
จุจุ อร่อยอยู่นะบาส
ขมไหมนี่
ขมจ้ะ
ไม่ขม
ซาซิมิอีสานนะจ๊ะ เป็นหยัง
อร่อย
อะไรนะ
อร่อย
อร่อยบอกแล้วอร่อย
เห็นอือแล้ว
เสียบบัส
แซ่บอีหลี
Very good.
ไม่จับเลื่อนนะคะไม่ นี่เลือก เด้
อย่างนะลืมซื้อ
ใส่เลย
มะระมะระ
ใส่เลยแล้วแต่บาเลยใส่เลยไปกินผักบุ้งก่อนจะได้ตาหวาน
<laughs> หวานสำเร็จแล้วนะ
ตาหวานว่า
เพราะว่าหมูไม่สุกไม่ได้ด้วย
หมูดับ <laughs> แมวเว้ยไปลงหมูดับ <laughs> มาเทียนตอนหูดับเราได้ตอน
ใส่หมดเลยนะจานนี้
ใส่เลยใส่เลย เราจะซวยเลยรอบเดียว แล้วรอบสอง
เราจะซวยกันรอบเดียว
รอบสองเราค่อยจุจิ เอาสุกๆหน่อยเด้อ
แป๊บเดียว
ใส่มาเลย
ตักผักอะไรกินก่อน ไม่นะจะได้ถ่าย
ป้า นี่ไปว่าแล้วจานที่สองแล้วพี่น้องสามแล้วจังหน่อยนี่ อะไรก็แซ่บไปหมด
มาดู ดูเขาหั่นแป๊บเลย ก็ยืนหั่นกึ๊บกึ๊บกึ๊บเลย
ตามลายเลย
เอาอย่างโอ้ไปชนมันบ่ ดีใจนะจ๊ะยังในปากมัน
ใคร
อยู่ คนต้องให้นักเรียน อยู่ตาเลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เป็นไง
อยากกินก้อยก็อยาก อยากกินจุก็อยากมันบ่แซ่บที่ละก้อยก็ปุ่น เจียวฮ้อนแล้วก็มักเจียวข้าว อุ้ยขึ้นใส่แขนเลยเว้ย ขึ้นเหลี่ยมช่องเลย
หน่อไม้ซื้อมื้อเช้านี่จ้ะเพิ่งมีเวลาได้หั่นเนาะมีแต่ไปก็ไป เจ๊เอื้อยหั่นให้มันน่ะเป็นผู้ปอกจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมีแต่ฝนมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง อยู่สวนเจ๊เอื้อยก็มีอยู่แต่ว่าเจ๊เอื้อยว่ามันบ่งาม ก็เลยไปซื้อมามื้อเช้าอยู่หน้าบ้าน อันนี้130นะคะมื้อนี้ เอาเฉพาะหม้องมันเอาได้ หม้องมันงาม รอดูว่ามันจะเป็นจั่งใดเพราะว่าฝนมันตกทุกวัน กับหน่อไม้เมื่อคืนนี่ตากไว้นะคะ มันหมาดอยู่เด้พี่น้องมันแห้งมันกามอยู่ เบิ่งแน่ฝนตกงี้ๆนี่ นี่ มันกามอยู่นะแค่นี้ก็ได้กินหลายรอบอยู่นะ เพราะว่ามีแต่ไปก็ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็แดดค่ะแดดจริงๆ แดดจริงๆไม่มีไง <laughs> ฝนทุกวัน ถ้าแดดจั่งใดก็บ่มาจักเทื่อก็เลยบ่ได้ตากบ่ได้เฮ็ดบักหุ่งก็บ่ได้ฝานบ่ได้สับค่ะพี่น้องเพราะว่า ย้านมันบ่แห้งดูดิมันไม่แดดเนี่ยจะทำยังไง แต่คิดว่าอันนี้มันน่าจะได้อยู่ แม่น้อยตากแบบบ่ ฝานแบบบ่ใส่เกลือบ่ต้มนะคะคงความเป็นหน่อไม้สดไว้ ค่อยไปต้ม แล้วก็ไปใส่เกลือเอา แล้วก็แกงแบบให้มันมีความขมของหน่อไม้แหน่เนาะ